ว้าว ไปเลย ว้าว ว้าว
เฮ้ยเด็กๆทำไมเล่นชิงช้าทำไมแกว่งแรงขนาดนี้มันอันตรายรู้ไหม มันสูงด้วยเนี่ย
แล้วน้ามีสิทธิ์อะไรมาสั่งหนูคะน้าเป็นใคร
น้าขอบอกเลยนะอย่าเล่นแบบนี้อีกนะหนูมันอันตรายเข้าใจไหม
ค่ะน้า เป็นแค่พานโรงมีสิทธิ์อะไรมาสั่งเราอ่ะฮะเล่นต่อเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแรงดิเฮ้ย
ชิงช้า เฮ้ยฉันขอเล่นก่อนนะ เฮ้ย ฉันขอเล่นด้วยสิ เออ งั้นมาเป่ายิงฉุบกันนะ เออ ก็ได้ 1 2 3 เย้ เห็นไหม ฉันได้เล่นก่อน ว้าว ไปเลย ว้าว ว้าว
เฮ้ยเด็กๆเล่นอะไรกันเนี่ยเล่นชิงช้าทำไมแกว่งแรงขนาดนี้เนี่ยหยุดก่อน
อะไรคะนะ
ทำไมเล่นชิงช้าทำไมแกว่งแรงขนาดนี้มันอันตรายรู้ไหม มันสูงด้วยเนี่ย
และหนูก็ยังแกว่งมันแรงอีกด้วย
แล้วน้ามีสิทธิ์อะไรมาสั่งหนูคะน้าเป็นใคร
น้าก็เป็นภารโรงอยู่ที่นี่แหละเพิ่งรดต้นไม้เสร็จน่ะ
เป็นพานโรงก็อยู่สวนพานโรงสิคะน้ามีสิทธิ์อะไรอ่ะ
จุกกันอีกแล้ว หนูอย่าเล่นแบบนี้อีกเลยนะมันอันตราย
โห รองเท้าน้ายังไม่ใส่เลยหนูจะเชื่ออะไรน้าได้
เออไม่ต้องสนรองเท้าน้าหรอก
น้าขอบอกเลยนะอย่าเล่นแบบนี้อีกนะหนูมันอันตรายเข้าใจไหม
ค่ะน้า เป็นแค่พานโรงมีสิทธิ์อะไรมาสั่งเราอ่ะฮะเล่นต่อเถอะ
ยาฮ
ยาฮู
ู
ยาฮู ยา เฮ้ยช้ากว่านี้หน่อยมันเร็วไปแล้ว
เอาให้ตาย เอาให้ตาย ตาย ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแรงดิเฮ้ย ช่วยด้วยค่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยก็เธอผลักฉันแรงอ่ะฉันถึงตกลงมาแบบเนี้ยโอ๊ยโอ๊ย
ทำยังไงดีเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หนูเล่นชิงช้าแล้วตกลงมาค่ะ
นาว่าแล้วไงว่ามันอันตราย หนูยังจะเล่นกันอีกเหรอดูสิเข่าแตกหมดแล้ว เอาไงดีเนี่ย เรียกรถพยาบาลไปเร็วไปเร็ว
โอ๊ย
โอ้โหกระดูกหักหรือเปล่าเนี่ย
โอ๊ย เจ็บมากเลยค่ะนะ
น้าบอกแล้วไง เห็นไหมครับว่าการเล่นเครื่องเล่นมันอันตรายแค่ไหน น้องๆหนูๆก็เล่นอย่างระมัดระวังนะครับด้วยความปรารถนาดีจากต้องแต้ง Family TV เเออ